มาดูสวนมะเขือ โอ้ย สะออนละซ้อนพี่น้องพวกนี้ ลาวปลูกได้คักพ่อใหญ่ ปลูกมะเขือ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นแตงไทย โซนหนึ่งก็จะเป็นมะเขือ เดี๋ยวเฮาสิไปฝานหน่อไม้เฮ็ดคลิปอีกพี่น้อง นั่งฝานหน่อไม้ทำคลิป นี่กำลังย่อย นั่น ได้เก็บขายนะแน่แล้วเด้ หลายเติบแล้ว ทำเงินเด้พี่น้อง บักเขือทำเงิน เบี้ยบักเขือทำเงินอีหลี เดี๋ยวสิไปหาเบี้ยมาปลูกอยู่เนาะ ก็คือก็ซื้อซอยเพิ่นอยู่เนาะ โอ้ย ฮ้อนแดด นี่ก็คือกระท่อมปลายนาเนาะ เจ้าของบ้านอัน บ่แม่นคนขี้ร้ายเด้พี่น้อง เงินบ่อึดบ่อยาก แต่ว่าอยู่แบบนั้นเนาะนะคะ เพิ่นใช้วิธีพอเพียงนะคะ ใช้วิธีแบบพอเพียงนะคะ ชีวิตแบบพอเพียง เพราะว่าเพิ่นเป็นหนุ่มโสด <laughs> 50 กว่าแล้วล่ะมั้ง แต่ว่าใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดนะคะ นี่คือป่ามะเขือเนาะ เราจะขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ เพราะว่าก็คือเกษตรเนาะ เราก็สนับสนุนการใช้ชีวิตแบบเกษตรเนาะ เกษตรรั้วรอบรั้วนะคะ อันนี้ก็คือป่าแตงไทยเนาะนะคะ ที่เราไลฟ์สดกันอยู่บ่อยๆนะคะ คือป่าแตงไทยนะคะ นี่คือหน่วยแตงไทย พี่น้องเบิ่ง หน่วยแตงไทยเนาะ ป่านี่คือป่าแตงไทยนะคะ จะขอเวลาไลฟ์ถ่ายวิดีโอสัก 5-6 นาทีเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าบ่ได้มานี่โดนแล้วเนาะนะคะ บางทีก็จะมาไลฟ์ใส่ป่าแตงไทยนั่นล่ะ แต่ว่าบางครั้งก็ไปไลฟ์ใส่ป่าข้าวเนาะ ไลฟ์ใส่ป่าข้าวป่าน้ำ บางเทื่อก็ไปไลฟ์ใส่เขาเจ้าไถไฮ่ไถนา แต่ว่ามื้อนี้บังเอิญคือบอกว่า เอ๊ะ ยังไม่ได้ไปถ่ายสวนตานานแล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบชาวบ้านนะคะ แบบวิถีชาวบ้านเนาะนะคะ มีอะไรก็ปลูกแบบไม่ต้องใส่ยาใส่อะไร แบบว่ากินแล้วก็ปลูกแบบธรรมชาติไปเลย ไม่ต้องเน้นยานะคะ ถ้าเน้นยาก็จะผลผลิตเร็วเยอะ แต่ว่าไม่ปลอดโรคปลอดสารเหมือนกับเราปลูกธรรมชาติเนาะนะคะ ปลูกธรรมชาตินี่ก็คือได้กินได้ใช้ได้หยังไปตามสภาพเนาะ แต่การลงทุนก็จะไม่สูง แต่ว่าผลผลิตจะไม่ดีเหมือนเขาใส่ยาใส่อะไรเนาะนะคะ แต่มันก็รสชาติธรรมชาติของเรานะคะ ทำให้เราใช้ชีวิตแบบกินปลอดสารนะคะ ส่วนมากมันก็ชอบแบบนี้แหละนะ ก็จะดกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ในพุ่มไม้เนาะ ตอนนี้หอมถ่ายตอนนี้มันก็คือแดดเนาะนะคะ ช่วงนี้แดดมันแฮงนะคะ แดดมันแรงเนาะ แล้วก็ ย่านยุงกัด แต่ว่าเริ่มมีลมมาแล้ว เริ่มมีลมมาแล้ววันนี้เริ่มมีแดดเนาะพี่น้องนะคะ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วก็เริ่มแดดเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อนะคะ ถ้าสมมุติว่า ใครเข้ามาเห็นเนาะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เจ้าบ้านหน่อยนะคะ ข้าวหอมนฤมล Channel ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ <coughs> ฝากกดโป้กดไลค์กดเลิฟกดรักให้นะพี่น้อง Subscribe เจ้าบ้านนำเด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้พี่น้องได้รับชมนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะนะคะ ทุกก็ต้อง นั่นแหละนะคะ ถ้าพี่น้องมาให้กำลังใจเราก็จะ มีกำลังใจเดินต่อไปเนาะนะคะ แล้วก็ ตากแดดตากฝน แต่ก็หน้านี่ก็ว่าดำว่าหมองอะละ แต่ว่าก็อยากสู้เนาะพี่น้องนะคะ ได้เดินทางมาสายนี้แล้วเนาะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะนะคะ ฝากกดไลค์กดเลิฟกดรักให้นำเด้อนะคะ นี่ก็จะเป็นป่า ป่าของ มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ แต่ว่ามันแดดร้อนนะคะ ถ้ามันแดดร้อนมันจะถ่ายภาพไม่สวย หอมก็เลยมาถ่ายเอาแตงไทยเสริมด้วยนะคะ ขอเวลาสัก 4 นาทีเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับรับชม